พี่นนท์สวัสดีครับ
อ้าวพี่บอยสวัสดี
พี่นนท์มีอะไรแบ่ง
นี่เลยนี่เลย
ตามมาพี่อ้วนสวัสดี
ชุดนี้เลยชุดนี้เลย
อ้วนอยู่มาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอวะมองไม่เห็นแม่งมองข้าม มองข้ามได้ไงวะเออ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ข้า
นี่
ปูโต๊ะปูโต๊ะ
ปูโต๊ะ อันนี้เป็นพัดยศ เปิดไว้เท่าไหร่พี่นนท์
หมื่นห้า
อันนี้ซื้อขายกันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าแท้ดูง่ายอยู่แล้วเพราะว่าพระซื้อเซียนซื้อเซียนนี่
เฮ้ย ซื้อเสียหน้าตู้นะ
หมื่นห้าใช่ไหมผมตอบได้เสียพี่เก้าพันใช่ไหม
<laughs>
พี่อ้วนยิ้มอะไรอ่ะ
แทบพุ่งเลย
เอาแบบได้เสียเลยนะ หมื่นสาม
หมื่นสามแล้วพี่อ่ะเอาแบบว่าจริงจังเลยครับหมื่นสองแล้วกันพี่นนท์
หมื่นสามไม่ได้เหรอ
ขอหมื่นสองแล้วกัน นะพี่อ้วนช่วยพูดหน่อยดิ จัดไป เออ เออค้าประจำ
สองจัดไปพี่อ้วนเขา
โอเคนี่
ไปเกี่ยวแล้ว
ก็พัดยศนะพัดยศนะราคานี้ก็ถือว่ามันก็หย่อนหน่อยพระหย่อนหน่อยนะครับ
อืม
ไปจ่ายเงินสดเลยพี่
จัดไปครับ
เออจ่ายเงินสดเลย นะ
โอ้โห วัยรุ่นพกเงินสดนะเนี่ย
ฮะ
<laughs>
นี่หมื่นหนึ่งพี่ สิบเอ็ดสิบสองครับเรียบร้อยครับนับดูก่อนครับพี่
ประเดิมเลยขอก่อนขอก่อนเฮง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 โอ้เฮงเฮงเฮง
เจี๊ยบ เอ อ ต้องซื้อ ต้องซื้อราคานี้สบายๆนะแบ่งปัน สวัสดีพี่เนน ครับ เอาอะไรมาขายครับลูกพี่
นี่นี่ปู่โต๊ะกับทวด
มีสององค์เหรอสายตรง
ยอดนิยม เพิ่งเดินซื้อเมื่อกี้เลยเพิ่งเดินซื้อเมื่อกี้
เอาอะไร เอามายัดดิ
ไม่ได้ยัด เอามาแบ่งเอามาแบ่ง
รับผมเอาขวดนี่ก็พี่เนนนี่สายตรงกับทวดอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นอาจารย์ผมอีกคนหนึ่งนะอาจารย์เลยอาจารย์เนน เนนน้อยทุนผมหมื่นแปด
ครับผมก็พอดีนะครับกำลังซื้อขายกันอยู่นะครับก็มีสายเข้ามาพอดีนะครับขัดจังหวะพอดีเลยครับช่วงนี้ กำลังต่อราคากันอยู่นะครับอันนี้ก็กำลังจะซื้อนะครับพระเครื่องหลวงพ่อทวดนะครับนี่นะฮะกำลังต่อราคาพี่เข้าไปนะครับนี่เลย ก็ skill การต่อกันชัดเจนนะครับซื้อขายพระแท้ดูง่ายกันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ ก็พี่เขาเปิดมานะครับสี่หมื่นห้านะครับผมก็ต่อไปอยู่ที่ สามหมื่นนะครับต่อไปสามหมื่นสี่หมื่นห้าต่อสามหมื่นนี่ถือว่าราคาเราก็เหลือช่องไฟนะพี่นะเพราะเราก็ต้องต่อเผื่อพี่เขาเกิดเปิดมาเป็นการ์ดตั้งการ์ดไว้ให้สูงนะครับ นี่ ก็คือได้ต่อก็เอาเป็นว่าสามหมื่นยังไม่โดนนะครับพี่เขาเลยขอขึ้นมาขอสามหมื่นแปด นะครับสามหมื่นแปดผมจบดีลให้นะครับสามหมื่นแปดผมก็ไม่ได้คุยยากนะสามหมื่นแปดนี่ผมซื้อนะครับซื้อนะครับเนี่ย นะครับซื้อไว้สามหมื่นแปดนะครับองค์นี้นะครับ นะครับนี่เลยนะฮะ ก็ถือว่าได้ซื้อขายกันนะครับมาทีไรก็ได้แบ่งกัน นี่นะครับวงการพระเครื่องนะครับความชัดเจนนะครับต้องมาก่อนนะครับนี่ฮะในซื้อขายนะครับก็ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับ เสียงหายเสียงหายนะครับ